นั่นน่ะ เฮ้ยน่ะ
What is that?
ขนม
Oh, snack. Snack for kids?
ใช่ ลั่น
Let me see. Let me see.
เล่น
No, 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 no. Don't, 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 don't do that.
หลักหลักหนึ่ง เปิดตู้กัน
Okay. Uh, let me see. ไหนคะ
ขนมเทเลน
แช่เย็นเหรอ เอาไปแช่เย็นเหรอคะ ไหนดูหน่อยนะสิ ว้าว โอ้อภินันทนาการเหรอคะ จาก Bangkok Hospital นะคะ เอามาให้อิซซี่เลยนะ ขอบคุณพี่พยาบาลหรือยังคะเมื่อกี้
ระบายของคุณ
ลืมเหรอคะ
ลืม
นะแม่ช่วยเปิดให้โอ้คุณแม่เจ็บอ๋ออย่าโดนขาคุณแม่สิคะลูกแม่เปิดให้ให้ขาดเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่ไป
อย่าทำขาดเห็นไหมเนี่ย มันไม่ต้องขาดค่ะ นี่ไง หนูค่อยๆทำลูก ถ้าหนูรีบมันจะขาดได้นะคะ อ้าว นี่ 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 นี่เห็นไหม อ่ะ เรามาดูกัน อ่ะ
เรามาดูกัน
อ่ะ สิเปิดสิ
ว้าว
อุ้ย my god
โอ้โห ก็
ถูกใจเลยเหรอลูกเหรอ ถูกใจไหม
ถูกใจ
เอาไปแช่เย็นมาลูกเหรอ ถือไหวไหม เอาไปไหวไหม
ไหว
ให้เขาฝึกเก็บของเองนะคะ จะได้แบบไม่ว่างเนาะ เวลาอยู่โรงพยาบาลน่ะ เด็กๆก็จะแบบมีความเบื่อหน่าย เพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ของเล่นไม่มี มีแต่ทีวี แล้วก็ ไม่ได้อยากให้เขาดูบ่อยๆ การหากิจกรรมนะคะ ให้ลูกทำนะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถเอามาเป็นช้อยได้นะคะ ซื้อกระดาษมาให้เด็กๆวาดภาพกันก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ให้เขาเดินไปเก็บของเองนะคะ ฝึกวินัย ฝึกนิสัยที่ดีนะคะ ให้กับลูกของเรา
นมวัว
มีนมวัวด้วยเหรอคะลูก
เนี่ยนมวัวนมวัวนมนมวัวแพ้
แพ้นมวัวค่ะ แพ้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรู้กัน
แม่ นมวัวทักโก ทโก
อืม
ขนม
เป็นลูกช่างเรียงจริงๆ เรียงซะสวยเลยไอ้ตุด เรียงซะสวยเลย